ครับ บ่เข้าลง
สวัสดีครับ
เอาอย่างนั้นครับ
วันนี้สิออกหาล่า สิไปหา
โอ้ ว่าลูกศิษย์หา
ไปหาแหย่ไข่มดแดง หาแหย่ไข่มดแดงนะครับเด้อ ติดตามเบิ่งว่าจะได้หลายปานใด วันนี้จะพานี่น้องไส้พาไป พี่ไส้ รูปหล่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับได้ไหม สวัสดี นั่นแหละครับ ไปหาไข่มดแดงนะครับเด้อ มื้อนี้นะ ไป พาไปเบิ่ง จะหลายปานใด ไปครับ เตรียมอุปกรณ์แล้ว นี่ โอ้ นอนซิ่งแล้ว มาแล้วครับ ตามแล้วเนี่ย ออกไข่บนห้างมดแดงแล้วเนี่ย มันห้อยใส่ถุง ไปละ นี่ปะ โอ้ ลงอยู่นะ ตามล่าไข่มดแดงนะครับวันนี้ นี่ต้นผักกระเดาเลย โอ้ ไข่ลงตรงกลางอย่างนี้ ลุยต่อ ทางต่อไปเลย เฮ้ย เห็นไหมครับผม โดนบ่ มันถือว่าได้แล้ว ใครใหญ่ได้นั่นน่ะ เซียนมาเฮ็ดบ่ได้นะครับเด้นี่ สุดยอดเลยว่ะ หากินของสูงเองสิ เบื้องสูง เอ๊ะ โอ้ มีแต่มดแดงเลย เอาไปเทออก อ่ะ เรียบร้อยแล้ว มือนี่มีใครบ่เนี่ย ผลงาน เท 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 โอ้
คนลงมาสิเดี๋ยวมันเลย มันว่ามันผล มีใครบ่ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่ครับ
โอ้ พอได้อยู่
แต่มันห่างๆ แล้ว มีอยู่
พอได้ พอได้อยู่ พอได้อยู่ครับ ไป เดี๋ยวเราไปต่อ บัดจากนี้
บ่ บ่
แหน่ดอกเลย
ทางน้อย
โอ้ พอได้อยู่ ไป พอแล้วครับ ลุยต่ออีกทาง ล่ามดแดงมาเนี่ย หาไข่มดแดงมาเนี่ย
ทางนี้ของแท้เลย แต่ว่ามันสิเป็นไร มันสิเป็นช่วงคิดว่า
เสียบไปแล้วครับ เสียบไปแล้ว ต้องทาเสียบก่อน เอ้ย เอาดีๆ ว่ะ ทาเสียบ โอ้โห ลงหุ่นเต็มเลยว่ะนะ เบาๆ เบาๆ โอ้ ทางนี้ไหม โอ้ย เห็นนะครับด้วยนี่ นี่เขาเรียกว่าแหย่ไข่มดแดง เบิ่งมาซะเนี่ย โอ้ คูเต็มเลยว่ะเนี่ย หาแง่เพิ่น มา เอาครับ ลุยต่อครับ ห้างตัวซื้อเป็นห้างสุดท้ายแล้วมีวะ
ห้างที่แท้ ห้างที่มีแท้ ห้างน้อย
สิเป็นห้างสุดท้ายแล้วเนี่ย มืออาชีพครับ มา เบิ่งเบิ่งสิได้พอโลเบิ่งเบิ่งนะครับเด้อ นี่ล่ะของหายาก หากินยาก ราคาก็แพง ไปขายตลาดนะ เขาขายขีดละ 300 ก็อย่าไปว่าเขาเด้อครับเด้อ มันจะมาโล 600 โลละพุ้นละครับ ขีดละ 60 บาทพุ้นละ มา หลังจากหน่อยมาหั่งนะครับ เบิ่งเด้อ จะได้หลายไปในหั่งนี่
โอ้ หลายหลายหลาย
โอ้ย หลายครับ มดแดงมันเต็มอยู่พุ่นน่ะ เดี๋ยวเคลียร์มดแดงออกตัวนึงนะครับเด้อ มันจะมีหลายปานใด ถ้ามดแดงนี่แหละ ของหากินยาก เออ เอาแป้งมันห้อยไปเลย โอ้ กัดหำกัดไปทั่วอยู่ อ่ะ ต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เออ นั่นละไข่อยู่ โอ้ ได้คูๆ อยู่เต็มแล้วได้อยู่นะ โอ้ย ขันขึ้นลงขึ้นไปได้ ผมจะขึ้นไปส่องเพื่อไกลหมดแล้วนะ เออ หลายเต็มข้อเลยมันมาเขาว่า ปวด มดแดง ทาเงี้ยแค่มดแดง
ใช่ผักอ่ะ
โอ้ย เต็มอยู่นี่ว่ะ ไปไปไป เทเทเท ของหากินยากหรือยังอะ ใส่ โอ้ย มึงได้เขี้ยวป่ะนี่ เบิ่ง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  พี่น้องเอ้ย มันหากินได้
เขี้ยวอย่างนั้นเอาก้อนหินมาห้อม มันแค่นี้
เอาครับ ครั้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวมันไหลออกมา ผมจะให้เบิ่งได้ว่า พอมันจะได้หลายปานใด นี่ว่า เพราะมัน 5 โล เบิ่งส่งเนี่ย
ยัง
เนี่ย 5 โลวะ
ยัง
ฮะ ย่าง 5 โล วัด โอ้ มันหลายเลย
หลายอยู่ หลายอยู่
นั่นน่ะ
หลายหลาย
วัด ว้าย ว่าแล้วครับ พี่น้องเด้อนะ ไข่มดแดงอะ ว่าเราจะหากันกินได้ง่ายเด้อเนี่ย เอาทิ้งไว้เจอไหน นี่ เอาตามไปเบิ่งนะครับมันจะได้หลายมันได้ มันได้หลายนี่ห้างจะไทยแล้ว มันหลายเด่น
ตายแล้วเนาะ
ไข่
มีแต่ไข่มัน
เดี๋ยวโอ้ยงามไข่โอ้ยแบบว่าได้บาทจุดไทยนะ เต็มเลย มาโอเคโอเค นี่แหละครับของสูงหากินยาก โลกกับแพงขายแต่ละซื้อมือนี่
ไปมันใส่บ่
ไข่ลงน้ำหรือไข่มันเนี่ยเต็มเลยครับนี่มีแต่ไข่มันเนี่ย ไข่มดแดงนะพี่น้องเด้อเนี่ยตัวที่หาตัวที่ได้กิน
เอาใบไม้ออกทิม เคลียร์ใบไม้ออกทิม
ตัวที่ได้กิน
หลายอยู่เท่าไหร่
หลายอยู่ชุดนี่
พี่แม่เคลียร์ไหมพี่แม่เจ้าเคลียร์ฉันออกเบิดตัว เดี๋ยวนี่ใครอยู่ตัว
มาเบิ่งนี่ไข่ผมห่อเบิ่ง
โอ้มันก็แตกเบิดตัวเนี่ยโอ้ย
ไข่เต็มอยู่ ไข่มดแดงหลายคักหลายเนี่ย โอ้ยห้องไข่ กัดหงกัดหำไปตัวอยู่ ตัวจะได้กินน้องเอ้ย เบิ่งเอา ของสูง หากินยากยาก เขาขายตามตลาดว่าเขาจะขายแพงยังมาขายแพงนะ ผมว่า สมมติราคาที่เขาขายแล้วครับ
ทำบาททำเปียไป
ทำบาททำเปียแบบนั้นว่ะ มีที่เอาเม็ดแม่มันออกว่ะ อาดไข่ไหม โอ้ ลายครับ ดอกไง ดอกนี่ครับแน่นอนเลยดีว่ะ ไป รถไปเลย ไปกองการทำพื้นหมดนะเฮ้ย ติดยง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 หมดนะกามทองก็เต็มอยู่ โอ้เบิ่งเลยไข่ได้ป่ะนะอ๋อมีไข่งาม นี่ละไข่มดแดงของแท้ จะไปได้พี่น้องเด้อผู้ที่อยากกินมาเด้อ เราจะได้กินเนี่ย โอ้
ว่าในห้องจะถ่าย
ปากคนไทยแล้ว แม่เปียงน้อยหนึ่งนี่ไม่ใช่ไข่หรอกครับโอ้เต็มเลย เนี่ยของสูงหากินยาก ตัวจะได้กินห้ำโป๊ก ไข่มดแดง มานี้ครับ มาหลังจากเขาเห็ดมาแล้วก็นี่แหละมาเลือกเอา นี่ผู้ชำนาญนะครับนั่งกมออยู่นี่ เห็นบ่นี่ หลายบ่ยาย
จะไปถ่ายหน้ากู
โอ้หลายโอ้ FC เขาอยากเห็นกันเนาะ
บ่ โอ้แม่นคนสิมาเห็นบ่แดง
ภาษาไทยก็บ่ได้
บ่ได้เห็นเอามา
บ่เคยเห็นจักเที่ยค่ะ
รักมันสิเห็นมันสิว่าโอ้ยแม่ขายตำ
แม่มันสิตกใจ
เนี่ย
แม่ขายไข่มดแดง
เต็มเลยบ่นะครับโอ้ยนี่แหละ ของสูงหากินยากหากินยาก กะว่ามัน10 หั่งมันจะได้โลหนึ่งเนี่ย ถึงไหมยาย
คือพังเลยเรื่อง
นี่แหละครับไข่มดแดงครับ เปิดไข่ตรงๆเต็มอยู่ เปิด ไปครับจักหน่อยไปก้อยกินนะครับเด้อ ฝากติดตามไว้หลายๆนะ ให้ซอยมีค่าน้ำมันรถไป หาอึ่งหาหอยนะ